อยากไปเรียนนิวซีแลนด์แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะไปเมืองไหนดีพี่เอิร์ธคะจะไปเรียนเมืองไหนดีอะคะพี่หนูไม่รู้จักสักเมืองเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับเวิร์ดอีกแล้วนะคะกับ Australia Study ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงกับ part ของนิวซีแลนด์กันอีกแล้วก่อนที่เราจะไปเริ่มเลือกเมืองกันเนี่ยอยากจะมาทำให้ทุกคนเนี่ยรู้จักกับประเทศนิวซีแลนด์กันก่อนสักเล็กน้อยค่ะ ประเทศนิวซีแลนด์นะคะเขาเป็นเกาะเล็กๆค่ะ ที่จะตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศออสเตรเลีย ใช้เวลาเดินทางจากประเทศไทย 11 ชั่วโมงโดยเครื่องบินนะคะ ประเทศนี้นะคะเขาจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนใหญ่ ๆ ค่ะ ก็คือ North Island กับ South Island ค่ะ North เนี่ยเป็นแบบเมืองใหญ่ค่ะ เศรษฐกิจคึกคักเลย อากาศเนี่ยอบอุ่นมากกว่า ส่วนทางใต้นะคะเขาจะแบบเน้นแบบธรรมชาติสวยงาม ความสงบ อากาศเย็นสบายกว่า เหมาะกับคนที่ชอบแบบความสงบวิวภูเขาสวยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าคุณเนี่ยจะชอบเมืองแบบมีชีวิตชีวา หรือแบบธรรมชาติที่สงบสวยงามเนี่ยนิวซีแลนด์เขามีให้ครบทุกแบบเลยค่ะ เรามาเริ่มกันกับเมืองแรกเลยค่ะ ก็คือออกแลนด์ค่ะ เมืองนี้นะคะ ใหญ่ที่สุดของประเทศค่ะ ที่นี่มี Sky Tower นะคะ ที่เป็นแลนด์มาร์คชื่อดังเลย บรรยากาศของเมืองนี้เนี่ยเขาจะเป็นแบบเมืองหลวงเต็มรูปแบบศูนย์กลางของธุรกิจการศึกษาที่นี่เขามีมหาลัยดัง ๆ เยอะมากนะคะ อย่างเช่น University of Auckland ค่ะ แล้วก็ AUT งานพาร์ทไทม์เนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือแบบมันเยอะมากๆ โดยเฉพาะกับร้านอาหารนะคะ โรงแรมแล้วก็retail ต่างๆ ถ้าไม่ติดเรื่องค่าครองชีพที่สูงกว่าประเทศอื่นๆ เขาสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าโอกาสในการทำงานเนี่ยสูงเช่นกัน connection ก็เยอะมากๆเช่นกันค่ะ เมืองต่อไปค่ะก็คือเมือง Wellington ค่ะ เป็นเมืองหลวงของประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ ที่นี่เขาจะมีแลนด์มาร์คอย่างเช่นแบบ Beehive พิพิธภัณฑ์แบบเทพาปะ ที่นี่เป็นเมืองศิลปะแบบคาเฟ่วัฒนธรรมสร้างสรรค์แบบสวยงามอะไรเงี้ย คือแบบเหมาะกับคนที่ชอบความสงบ แต่ยังมีชีวิตชีวาอยู่ ที่นี่มี University ดังๆ หลายที่เลยอย่างเช่นVictoria University แล้วก็แบบ Massey University ค่ะ ที่เป็นสถาบันหลักค่ะ เมืองต่อไปคือ Christchurch ค่ะ เมืองนี้นะคะเป็นเมืองที่ฟื้นตัวมาสวยงามมากหลังจากเกิดแผ่นดินไหวค่ะ มีแลนด์มาร์กเนี่ยอย่างเช่นสวนพฤกษศาสตร์เนาะสวยงามมากก็คือ Christchurch Botanic Garden ค่ะ แล้วก็มี Riverside Market ด้วยคนเขาชอบไปเดินเล่นกันที่นั่นนะคะ ตอนนี้เป็นเมืองที่แบบเติบโตเร็วมากทั้งด้านเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็ด้านการศึกษาด้วย ที่นี่นะคะเขาก็จะมี University ดังๆเยอะเลยอย่างเช่น University of Canterbury ค่ะ แล้วก็จะมี Ara Institute of Canterbury เช่นกันนะคะ ค่าครองชีพที่นี่เนี่ยเขาจะถูกกว่า Auckland ค่ะ แล้วก็งานพาร์ทไทม์เนี่ยพูดได้ว่าสูงขึ้นทุกๆปีเลย เมืองต่อไปนะคะทุกคนก็คือ Dunedin ค่ะ เมืองนี้เนี่ยพูดได้ว่าเป็นเมืองนักเรียนตัวจริง แลนด์มาร์คเด่นๆเนี่ยก็คือจะมีหอนาฬิกา University of Otago ค่ะ แล้วก็จะมี Baldwin Street นะคะ ที่เขาเรียกกันว่าถนนที่ชันที่สุดในโลก กว่า 20%ของคนในเมืองนี้นะคะ เขาจะเป็นนักเรียนค่ะ บรรยากาศเนี่ยก็จะเรียบง่ายเหมาะกับคนที่แบบอยากจะโฟกัสเรื่องเรียนเนาะแล้วก็ใช้ชีวิตแบบส สบายๆค่ะมาถึงอีก2เมืองนะคะที่เอิร์ธอยากจะฝากไว้ด้วยนะ เมืองแรกนะคะก็คือ Hamilton ค่ะ แล้วก็Tauranga ค่ะ Hamilton เนี่ยเขาจะมีสวนที่สวยมากๆเลยนะคะ ระดับโลกเลยก็คือแบบ Hamilton Garden ค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้กับ Auckland เดินทางแค่ชั่วโมงครึ่งเอง ค่าครองชีพนะคะถูกกว่าค่ะ แล้วก็เป็นเมืองที่กำลังเจริญเติบโตทางด้านการศึกษาเช่นกันนะคะ ส่วนของTauranga เนี่ยเขาจะอยู่ติดทะเลค่ะ แล้วก็จะมีภูเขาอันหนึ่งที่เรียกว่า Mount Maunganui ค่ะแลนด์มาร์คนะคะ เป็นแลนด์มาร์คที่สวยมากๆเลยเหมาะกับคนที่ชอบธรรมชาติค่ะ แล้วก็อยากใช้ชีวิตแบบสงบ แต่ก็ยังมีคุณภาพอยู่ค่ะเอาล่ะค่ะทุกคนเห็นไหมคะว่า แต่ละเมืองในนิวซีแลนด์เนี่ยมีความสวยงามมีเสน่ห์มีโอกาสแตกต่างกันยังไง ไม่ว่าจะเป็นเมืองใหญ่นะคะที่เต็มไปด้วยโอกาส แล้วก็เมืองเล็กๆที่สงบแล้วก็อบอุ่นเนี่ยแต่คือแบบสิ่งสำคัญที่อยากจะให้ทุกคนเอาไปคิดกันนะคะก็คือการเลือกเมืองที่เหมาะกับตัวเองให้มากที่สุดค่ะ ถามตัวเองเยอะๆเลยว่าเมืองไหนเหมาะกับเรา เราอยากได้เมืองแบบไหนอยากได้ไลฟ์สไตล์แบบไหนนะคะ แล้วถ้าคุณเนี่ยอยากจะรู้นะคะว่าเมืองไหนเหมาะกับคุณเหมาะกับหลักสูตร เหมาะกับงบประมาณของคุณนะคะ หรืออยากจะได้คำแนะนำฟรีนะคะ จากพี่ๆ Australia Study คลิกที่หน้าโปรไฟล์ของเราได้เลย หรือว่าพิมพ์ NCCT ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะติดต่อกลับไป แล้วก็แนะนำแบบตัวต่อตัวเลยค่ะเอาล่ะทุกคนมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะคะ ช่องนี้นะคะก็จะมีวิดีโอใหม่ๆเนี่ยเกือบจะแทบทุกอาทิตย์เลยค่ะ เกี่ยวกับวีซ่าหลักสูตรนะคะ แล้วก็ชีวิตของนักเรียนไทยในนิวซีแลนด์มาฝากกันค่ะ บ่อยๆ ตลอดเลย เพราะฉะนั้นฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ บาย.